อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ วันนี้พาน้องวัวมาดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ดูแสงสวยแล้วนะคะ อันนี้ซูมดูพระอาทิตย์ก็ต้องซูมเอาดูน้องวัวกันก่อนนะคะ ดูน้องวัวของเรา กินหญ้าแต่เช้า สดชื่นเลย กินกันใหญ่เลย กินไม่คุยกันเลย ดูเจ้าตัวเล็ก อืม นู่นพี่ชายเขามองเห็นไกลๆนู่น ทีนี้มาดูเจ้าวัวขาว วัวขาว แล้วก็เจ้า นี่อ้าวอ้าว เอ๊ะ เป็นอะไร เที่ยวมาถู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  ถูเอาถูเอาอะ ถูก็ถูไป อย่าทำของพี่พังนะจ๊ะ อ้าว เจ้าตัวผู้จ้ะ เจ้าตัวผู้นี้จะชอบ เขี่ยดินดูหน้าสิ มา มาดูหน้าเจ้าตัวผู้หน่อย ดูดูดู นี่ คุยดินมาเอ้ย ชอบกล้อง เดี๋ยวอย่ากินกล้องพี่นะ อืม พาไปดู นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ แม่วัวจ๋า ไม่ต้องร้องจ๋านะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตกใจ เอ้า ลูกวัวจะมากินนมเหรือจ๊ะ นี่ กินเลย ไม่ต้องอายกล้อง กินไปเลยจ้ะ เขินละสิ อ่ะ ไม่กินพี่ไปแล้วนะ พี่จะไปดูตัวอื่นต่อ อ่ะจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเฮ้ย มีการแอบชำเลืองดูกล้องอีก เอากินไปกินไปพี่ไม่กวนก็ได้ เดี๋ยวจะไม่ได้กินนมกันพอดี เดี๋ยวพี่จะพามาดูแม่ขาวต่อ อ้าว กินเยอะๆนะจ๊ะ แล้วก็ถ่ายมูลมาเยอะๆนะ เดี๋ยวพี่จะไปใส่ต้นไม้ต่อ วันนี้อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือมี เห็ดค่ะ เห็ดขึ้นเต็มเลย ดูสิ อันนี้เป็นดินดินเผาจากโรงงานนะคะ โรงงานไม้ยาง ดูดูเห็ด คงไม่กินนะคะ ดูแค่รูปสวยๆพอไม่รู้มันจะเป็น มีอันตรายอะไรหรือเปล่า ดูเป็นกันทั่วร้านเลย ดูนะคะทั่วร้านเลย คงต้องทิ้งท้ายไว้ด้วย ภาพเพชรเหล่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ